ได้ชื่อ ตาน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วก็สบายดีตอนค่ำๆพี่น้องทุกคนเลยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยโชนนั่นบ่ค่ำเป็นไปหาคุดขี้กระเดินพี่น้องเอ้ยว่าสิเชื่อเบ็ดกบลองเบิ่งนะเพราะว่ามันแดดได้3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้ไปหาคุดขี้กระเดินก่อนเดี๋ยวมันสิค่ำเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยก่อนจะไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยเนาะโปรดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจการให้คลิปต่อไปนะเดี๋ยวแม่ตาน้อยที่ได้ย่างไปหาคุดขี้กระเดินก็พี่น้องเอ้ยคุดขี้กระเดินหอมขี้กระเดินกอมมานะที่จะเชื่อเบ็ดกบนะ โมเมนต์เงินขี้กระเดินที่เชื่อเบ็ดป่าเลยพี่น้องเอ้ย ที่เชื่อเบ็ดป่านะขี้กระเดินที่ใหญ่ๆไปไวๆนะอันนี้นะขี้กระเดินกอบนะที่ย่างไปก่อน หัวเอาหลายใหญ่ห้างเนาะแต่เว้นก็เริ่มค้ำแล้วพี่น้องผู้ แม่แม่นี่ผู้แม่ตาน้อยที่ได้ย่างไปหา คุดขี้กระเดินก็พี่น้องเอ้ย ไปคุดกับบ่คำเพียงผู้บ่คำเป็นแนะนำหน้าไปก่อนนะ เอ็ดหลังเคาะไก่มันนี่ก็ยังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันนั้น ได้จับเม็ดพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก่อนคอยยังซื้อได้จับมาต่อใช่ไหมอีนะ ชี้หางไปก็หาคุดขี้กระเดินนะ จักขี้ได้หรือบ่ได้ขี้กระเดินก็อึดมาอึดพี่น้องเอ้ย อ๋อเรื่องขี้กระเดินก็อึดอีดีหรือบ่ข้ามไปคูดพี่น้องขี้กระเดินได้ตัวหนึง หายากถ้าได้ขี้กระเดินเนี่ยอึดมาอึด ไม่ได้ยังมีเลยนะ มันคือดูยันอันกลางบ้านนะ กลางบ้านหาได้ง่ายสบาย อันนี้มี บ่อนละตู้ช่องตู้ อย่านะพี่น้องคุณขี้เดินนะพ่อเลย
8
บ่คำเป็นกำลังนับนี่
5
ว่าได้จักตื่น นับขี้กระเดินไปเลยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้พาเดี๋ยวยางไปเชื่อก่อน พอดีเชื่อแล้วค้ำนะเพราะว่าตะเวนตอนนี้ก็เริ่มจะตกพี่น้องเอ้ยยางไปก่อนบ่คำเป็นนำหน้าไปก่อน เชื่อแถวหน้าคนนี้ละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เชื่อกันแถวอื่นดอก ยางออกมาหอดเธอหน้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวเธอบ่คำไปลงมือก่อนนะเพราะว่าแม่ตาน้อย ยังมาทันเคยเชื่อจะเธอพี่น้องเบ็ดกบจักสิเชื่อแนวเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งบ่คำเป็นชื่อก่อนจังเชื่อน้ำหลังบ่คำพี่นะ เป็นหยางอันพาไปชื่ออยู่เชื่อดอกนี่ หอนเธอหน้าแถวอัน เข็มเดินนะพี่น้องเอ้ย มองที่เข้าออกนะ ยางไปเรื่อยๆ จนหอดบ่อนชื่อ ตัวบ่คำเป็น เอาไปชื่อบ่อนหกขนาดลูกพี่น้องเอ้ย ปุ๊ เอาไปชื่อแต่เจอัน เจนะเข้าพวกเข้าไปเลย ชื่อบนหกบนห้ามาดินี่ เป็นเอ็ดมองชื่อนี่ หลอดลอดให้มันงามก่อนนะพี่น้องจังชื่อ หลอดบอนแล้วก็สิได้ห้อยขี้กระเดินเลย ห้อยขี้กระเดินชื่อไปกบห้อยในนั้นเนาะ ห้อยเคิงอีเป็นโพงอยู่ แล้วไปแล้วหลางหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปล้างที่สองได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ หาซื้อบ่อนน้ำแห้งพี่น้องเอ้ย แล้วเลยน้ำแห้งเลยซื้อตามแคบมันข้างหน้า ได้ชื่อรางที่สามเลยพี่น้องเอ้ย ชื่อหน้าอัน ข้างหน้าเข้านองคำล้านนี่รถบัตรนี่บ่คำพินิจ ไปรางโตไปบัตรนี่ได้ชื่ออีด่างสี่สี่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ชื่อตามทางมาพี่น้องบัตรนี่บ่คำพี่ ชื่อตามทางมาเมื่อกี้นี่ เอ็ดบ่อนชื่ออีกแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นป่าหญ้านะมองนี่นะ บ่คำเป็นชื่อนะป่าหญ้าเลย น่าเจหน้านะแต่ว่าพอท่านนะฮอดเฮือหน้าคัก เฮือหน้าอยู่พี่เอ็ดบ่อนชื่ออยู่พี่ เดี๋ยวบ่คำลงมือก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ตาน้อยที่ได้ชื่อน้ำหลังนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาย่างลุยน้ำ <laughs> ลุยน้ำลุยในไปเลยพี่น้องวันนี้ <laughs> เพราะว่าบอนนี้บ่มีขนาดเนาะต้องได้ย่างน้ำไปนะ ย่างไป เสิร์ฟพุ่นละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พูนแถวชวนมาคิดค่อยพุ่นละ ย่างน้ำพานไปนี่ ตามตัวไปเลยละ มาคำไปก็ได้ชื่อหมูนี้อีได้ ชื่อโลดไปน้ำ แถวบ่อเลอน้ำสีแห้งๆแล้วไม่ชื่อพี่น้องเอ้ย ชื่อนี้อีกหลังหนึง ชื่อแบบว่าอัน เป็นแถวไปนะพี่น้องมันจังบหลงนะ คันถ้าชื่อแบบว่าอันห้างเดียวคุณพี่นี่ฮันนะมันจะหลง ย่างไปเลยๆเชื่อเบ็ดยันยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยันค้ำก่อน ข้าวคอยบอลนี่ก็งามเลยนะ โหมึงใหญ่มึงใหญ่ แจนี่คือว่าอะไรมันดีเนาะน้ำซัดออกมานี่เด้ ก็เลยงาม
ที่กระ
เจอเล็บแคมหนองพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันย้ายไปเจอนะ ยังอยู่ในแคมหนองอยู่ตอนนี้นะ ยังบ่ทันออกกลางหน้าไปพุ่นนะ เดี๋ยวเจอเล็บแคมหนองแล้วพุ่นละจึงได้ไป ออกแถวกลางหน้า อยู่ในแคมหนองเลยนะ บอกคำเป็น
หลายฮะ
หนามันอยู่กับบักกะลาย หนามันอยู่ ได้ชื่อแล้วได้พี่น้อง ชื่อเทว ตามป้าเล่านะว่าเร็วแล้วกัน แม่ตาน้อยจะได้ชื่อก่อนพี่น้องวันนี้ ทำไปลงมือก่อนนะ ค่อยชื่อน้ำหลัง ชื่อปิดนี่บ่อ้าวปิดกัน ห้อยเป็นอยู่บ่นี่ ยังไม่ทันเคยชื่ออยู่เลย ห้อยเลยยังจ้ะ ไม่เจอเบ็ดกบห้อยที่เดินก็เป็น ปั่นนี่บ่ เสื้ออีอันล้างที่ชองก็พี่น้อง ห้อยขี้กระเดินก็ยังไม่ทันเป็นค่อย เพราะว่ายังไม่ทันชื่อเบ็ดกบอยู่ด้วยเนาะเคยชื่อแต่เบ็ดป่าน ในช่องลางก็ได้ไหม ชื่อข้างบนน้ำไหลเนี่ยพี่น้อง เอ้าเบ็ดคันนี้คืออ่อนแท้ ตัวนี้ใหญ่อีก อย่างนี้เอาโหลดจีบๆเอาโหลด นี่ได้อีก ไม่ได้เลย วันนี้เป็นตาเชื่อบ่ ลองมึงดู เป็นตาเชื่อบ่ งับปะแล้วนี่ อะไรจีจีเอาโหลดโอ้ โอ้ยช่วงแม่ตาน้อยก็เคยจะแก้ทิมนะพี่น้องเอ้ยโอ้ชะโลเลยนะ บ่จักบ่ย่างเชเบตบ่ฮึ เดี๋ยวแม่ตาน้อยเชื่ออีลางนี่ก็เฮือบ่ข้ามเพิ่นเชื่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิบ่แล้วเพราะว่าเขาเชื่อช้านะ เดี๋ยวมันสิค้ำก่อนนะ นี่ โอ้ขาดขึงแล้วพี่น้องเอ้ย ที่จะเดินไปได้ เชื่อในแคมข้างหน้านี่ อ้าว ก็คือวีเฮาข้างหน้ากระโดด แม่ตาน้อยอย่าเชื่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพื่อประคำเป็นเชื่อเพราะว่าตะเวนตอนนี้ก็ตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย คอยเชื่อนะเดี๋ยวมันสิบ่แล้วนะ มันสิมืดค้ำไปซะก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อประคำเป็นเชื่อเลย เพราะว่าแม่ตาน้อยบ่ถนัดไปเลยเนาะ เชื่อเบ็ดนะ อย่าห้อยไหวก็ย่ำเกาะมือพี่น้องเอ้ย ก็เลยห้อยแบบช้าๆ ข้าวหน้าคอยแถวทางเตอพี่บ่งามไปเลยพี่น้องเอ้ยบ่แพ้แถวข้างทางเหนือข้างทางตีนเดินพนังงามนะ ตัวพี่น้องเอ้ย ฝนตกน้ำท่วมมันยังบ่เขียวเนาะ มึงผาคือสีงามแต่มื้อนี้นะ คือเป็นสีแดงๆแล้วปัดค้ำๆแบบนะเนาะ ข้าวแถวนี้เป็นข้าวขาวพี่น้องเอ้ยข้าวขาวบ่ได้หลายเด้อ ประมาณ5-6 เฮ้อละพี่น้องเอ้ยข้าวขาวนะ กายนั้นจะเป็นข้าวแดงทั้งหมดนะค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเบ็ดก็ยังมักหลายนึงนี่ ยังบ่ทันจะมืดอยู่ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งโป่งปุ้งปุ้งอะเจ้าบ้านตาน้อยเพ่นอัน พวกเท้าเพ่นเคยว้าวดอกเวลาคอยมือหนหืนนะ ถามหาเบอร์โทรแม่พี่น้องเอ้ยจะโทรหาแม่นะย่ามเด้อแม่ยังมาเพ่นว่า คอยมาตึกอันจิลุงมื้อนะกับแม่น้องกิบนะมือบ่ได้ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่น้ำพอเพ่นมื้อนั้นนะมื้อนี้อยู่น้ำพวกเท้าแม่เท้าเจ้าให้กับบ่จักดอกคอยเชื่อเบ็ดกบนี่นะ เดี๋ยวที่ได้อัน เชื่อเบ็ดต่อไปก่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันแล้วยังเชื่อเบ็ดนะทางโป่งยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ตัวเบ็ดก็ถือว่าหลายอยู่ได้เนาะ ไปหาเชื่อเบ็ดอีกก็ เชื่อเบ็ดต่อไปอีพี่น้องเบ็ดก็ถือว่าย่างประมาณ30นี่แหละพี่น้องเอ้ย คันว่าแม่นกว่านะ คำนะ ขนาดบ่คำค่อยเป็นเท่าบ่คำเชื่อได้นี่ คันค่อยเชื่อยังมาทันเคิงเดี๋ยวนี้นะ ค่อยเชื่อช้าดิ แม่ตาน้อยกับบ่ค่ำกะได้แล้วแล้วพี่น้องย่าแล้วเชื่อเบ็ดนะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยสิได้ย่างมือเทงก่อนยังมาท่านมือเฮิรนนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าการเบ็ดก่อนจังมือนะ คัน บ่าวตาน้อยให้ก็เห็นดอกเขาโทรมานะคันบ่ให้ก็ถือว่าบ่โทรมาเดี๋ยวแช่ย่างมาเทงก่อนพี่น้องเอ้ย มืดค่ำละ หลังจากที่เชื่อเบ็ดแล้วก็ตอนนี้ประมาณ7:30พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ตาน้อยสิได้ไปหายามมึงเบ็ดก่อนเพราะว่าอย่าอยู่ดึกยานบ่าวตาน้อยเป็นให้นะย่างไปก็ มายามมึงเบ็ดปลาพี่น้องเอ้ยนี่ถือละแต่ว่าตัวมันเยอะเนาะเบิ่งเดี๋ยวจะได้อื่นก่อนอึ๊บอ้าตะ ไปลึกได้บ่คำเป็นเจ็บแน่นอีโหลนี่ ที่งอนไปเลยเนาะ โทษบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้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  <laughs> อย่าหลุดแล้วอย่างน้อยเดียวนึง <laughs> น้อยๆนี่เจียงบอนบางแห้งนึงเนาะ ป้อยป้อยหลุด แม่ตาน้อยมายามเม็ดกบบ่มานเลยพี่น้องเอ้ยนี่มีแต่ร้อนกับร้อนเนาะเออพอถืองูเลยนะงูตังแห่ งูคอแดงนั่นแหละพี่น้องป้าตะพูขึ้นไปนอนตะ ผู้ใหม่ผู้ใดมายามเมืองลางนี่พี่น้องเอ้ย ถือแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวมันใหญ่เนาะ ก็อย่าลูดเลยพี่น้องเอ้ยค่อยเบิ่งไงห้อยน้อยเดียวนึง ดองอยู่เหี่ยวๆอยู่อ้าวอ้าวอ้าว นี่ลูดลีแบบนี้ว้าว เอาเอา จับ ตัวมันใหญ่ไปเลยเนาะไม่ดีนี่ เลือกมาข้ามพี่เอา แข็งก่อนเลย อย่ามาลายพี่น้องเอ้ยหาก็ได้เท่าตัวเดียวนี่ละ ประมาณมัน ถ้ายื้อไม่อีก แม่ตาน้อยก็ได้ยาได้พี่น้องยามเบ็ดกบนะบ่ถือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งมื้อเช้าเนาะว่ามันสิมานอยู่บ่เดี๋ยวค่อยสิได้มือก่อนเพราะว่าบ้านตาน้อยเป็นกันยังท่านนอนนะเขาโทรหาชาบิวที่นี่ยังท่านนอนอยู่ ยังเป็นไห้นะมือก่อนอันถ้าบ่ยามบ้านตาน้อยให้ถ้ายามเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายามตาน้อยให้สิได้ย่างมือก่อนนะแม่ตาน้อยเนี่ยมาเฮินนะพี่น้องเอ้ยมาเฮินบ้านตาน้อยยังทันนอนรับอยู่ แต่ว่าอ้ายนอนรับแล้ว แม่ตาน้อยกำลังหากินข้าวพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ตื่นเช้ามาแม่ตาน้อยก็สิได้ย่างไปหายามเบ็ดคือเก้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณ 5:50พี่น้องอยู่6 โมงนะ ฉวยแน่เนาะเดี๋ยวคอยจะได้พาวยางไปก่อนพี่น้อง จักสิถือหรือบ่ได้จักว่าคือเมื่อคืนนี่บ่จักเมื่อคืนนี่บ่ถือพี่น้องถือตัวเดียวขอลอง กับป่าตัวหนึ่ง ตัวมาชมลมชมวิวยามเช้าๆพี่น้อง งามมะลีเนาะยามมื้อเช้าเนาะ นะ เป็นสีหมอก เขียวอันเป็นสีหมอกควันชุยพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยได้ยางมาหอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวแม่ตาน้อยสิได้ไปหายามเบ็ดก่อนมานี่ มาได้ขึ้นเถียงกันเลยพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องไปติดตามรับชมไปน้ำเดียวกับแม่ตาน้อยไปยามเบ็ดมื้อนี้ว่ามันสิหมานหรือบ่นะ ยางไปก่อนพี่น้องเอ้ย ย่านแต่บ่มานคือเมื่อคืนนี่แหละ คือเมื่อคืนนี่บ่ถือไปเลยเลยเนาะ ยามบ่ถือแล้วก็มือเลย บรรยากาศยามเช้าๆ งามเลยเนาะพี่น้อง โสงนี่เฮ็ดตามอ้อเนาะ เห็นเขาอันแม่น้องกิ๊บแม่น้องแตมพี่ไปหานะ ได้ปกลายเลย แต่ว่าอ้ออยู่แถวโคกพี่น้องเอ้ย แม่แต่น้อยไม่ได้กินเด้ออ้อไก่นี่ อ้อน้ำมันนาเฉยบางเธอได้กินอยู่เด้อ อ้อโคก แต่เว้นก็เริ่มขึ้นนะพี่น้องเอ้ย คันว่าเธออันกบถือกะชมชายยัดลูดแล้วค่อยวาง เพราะว่าแต่เว้นออกนะ ยางมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้ มาหยามเบิ่งเบ็ดอันป่าก่อน เบ็ดป่ารอดเนาะ เดี๋ยวเขาประคำเป็นเก็บ ไม่ค่อยคิดได้ยาม เบ็ดกบก่อน เบ็ดป่าบ่ดื้อรอด มายามเบิ่งเบ็ดกบ ปลาตกพี่น้องนี่ นี่นี่นี่หมานนะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ตกปืดปือไว้พี่น้องเอ้ยมองเทียนกบถือนี่นะ เออ อ้าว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 ขี้งอหลุดได้เนาะ จับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบ่ข้ามไปทางเลยคือนานมาดิ เดี๋ยวบ่ข้ามเป็นเอาเชือกกระตาพี่น้อง ตัวเยอะเต็มเนาะ พยายามด่างต่อไปพี่น้องเอ้ย นางทำปลาเล่าอัน นี่ บ่อทื่อพี่น้องเอ้ยนางปลาเล่านี่ บ่อทื่อพี่น้องเอ้ยนี่ขี้กระเดินก็ยั่งอยู่เนาะ ถือตัวเดียวนะบ่เอ้ยลางนี่ลูดพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ลูดตอนเช้าก็ลูดอีลางนี่นะมายามเบิ่งบ้องนี่ บ่อนนี่ก็ลูดอีพี่น้องเอ้ยอ๋อมีแต่บ่อนลูดเนาะ
อ๋อแต่หอยใหญ่น่าโลด
ต้มยางทั้งหมด
ขอถือเบส
ฮะช่วยช่วยช่วยรถตัวนี้ปลาคอถือเบ็ดพี่น้องเอ้ย พยายามเบ็ดปลาก่อน เบ็ดปลาก็มีพี่น้อง เบ็ดกบก็มีเบ็ดปลาก็มี เสียบแน่นคักอะไรเนี่ย จำเมื่อคืนนี่บอกเมื่อคืนก็ได้ปลาตัวนึงได้กบตัวนึงเท่านั้นบอกว่าเด้อ กบก็มีตารางลูดทั้งหมดเนาะ ลูดไปได้3-4ลางกบก็ได้ เอ้า ยามเบ็ดกันยังไม่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยางมานี่เดี๋ยวยามมันเหี่ยวมาชนพี่ก็ มายามเบิ่งเหี่ยวมาชนพี่กับโบราณเลยพี่น้อง โอ้ย ตัวไม้นะ ยังอยู่คู่ลางเนาะ ยังไม่ทันร้านจักอยากหลางเลย บ่มีไปเลยเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย กบหลางนี่ถือมือมัน <laughs> ถือมือก็มีเนาะ ลูดไปลายลางพี่น้องเอ้ยสามสี่ลางละเพราะว่าค่อยมาสวายเนาะชอบโยมันตะน้อยเป็นอีก นี่มา
เออข้าวชาวอยู่มือนี่หน่อยเดียวเท่านะ
ถือมือกบถือมือ <laughs> ไม่ได้ถือผ้า
นี่นั่นก็ปี
ยังน้อยนึงนอเลยเชียวพี่ท่าน โอ้ยลูดมดลูดปากกลายนึง อย่าแล้วนะพี่น้องเอ้ยอันยามเบ็ดนะมายามมึงแยงก่อนเพราะมันจะถืออยู่บ่ป่า ยามมาก่อนถือป่า ยามรอบนี่ถือแต่เด้อนี่นะ มีแต่หอยพี่น้อง หอยเก้ากระปู หอยโกงเนาะเก็บเอาก่อน เออหอยหลายเลย นี่ มีแต่หอยกับหอย กระปูก็มี หอยเชอรี่ก็มี หอยโกงทั้งหมดเนาะหอยโกงก็เก็บเอาพี่น้องหอยเชอรี่ช่องโน้ยหอยโกงของเรา หอยขั้นกระลายอีหลี แม่ตาน้อยยางมาหอดนี่ก็จะได้เอาอันมาแหงมากินกับอันป่นกบกับพี่น้อง มาแหงอ่อน ยังบ่ทันเป็นเนาะ เป็นดอกตั้งแต่หึงยังบ่ทันยื้อ มาแหงนี่นะ นั่นยื้อริมแหงกันเนาะ ก็ น้ำก็หลาย พี่ก็มี เอาอีกก่อนพี่น้อง โอ้ย ยังบ่ทันเยอะเนาะเป็นดอกตั้งแต่หึงเดี๋ยวมันเยอะอีกรอบนี้โอ้ยช้ำสีกินนี่นะมาแหง ดอกหลายอยู่ได้ แต่ว่ายังบ่ทันเยอะ หาเลือกเอาพี่น้อง งามแต่ได้มาแหง ชื่อถึงชื่อพี่น้องเอามาแหงก็ได้มีแนวชื่อแม่ตาน้อยก็บ่คำได้พาเดี๋ยวย่าเลยพี่น้องเอ้ยอันยามเบ็ดนะ บ่ทื่อพี่น้องเอ้ยลูดไปหกหลางพี่น้อง เบ็ดบักหลายหนึงก็นั่นน่ะบ่ทื่อ เดี๋ยวแม่ตาน้อยสิได้ยางมาหาให้อยู่กินก่อนก่อนสิมื้อก็ให้พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระตาก่อนเนาะ ได้จากตู่กบคนมื้อนี้นะ มาเยี่ยมเบิ่งกระตาแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยว่ามันแช่จากตู่กบคนนี้ ได้กบสามตัวพี่น้องเอ้ยได้ปลาตัวหนึ่งหอยได้ปลากระลายหนึ่งเมื่อเช้านี้ได้สองตัวกบพี่น้องเอ้ยคืนนี้ได้ตัวหนึ่งอะ จำนี้ก็โอเคแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้ย่างมือเทงก็มันนี่แม่ตาน้อยย่างขึ้นมาเอาเทงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาให้ยูกินก็มานี่ ตัวโอ้ไปแล้ว ปลาคอไปปลาคอไป โอ้ กบใหญ่มาแล้วพี่น้องเนาะ นี่แม่ตาน้อยชื่อเลยเจ้าพ่อเด้อมันจังรูดอันตะเบสนะ มันดองเก่งมันเยอะมาแล้วนี่ได้สามตัวพี่น้องเอ้ย สี่จังปลาคอ หอยโก้งได้หลายเติบเลย เดี๋ยวแม่ตาน้อยสิได้ต้มป่นอะไรพี่น้องเอ้ย ขังปลาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย กบกับขังไว้สองตัวเลย แม่ตาน้อยสิได้อันต้มป่นตัวหนึงนะเพราะว่าอัน มันมีเพิ่มมาดอกหนามันนี้นะ น่าจะทอคอยกับบ่ค่ำไม่แหละเบิ่งช่วงนะ เพราะว่าบ่ชอนเพิ่งกาไปช่งข้าวเฮ้อ พี่น้องพี่น้องเอ้ย ไปช่งข้าวพี่น้องพูนอยู่เมืองมันนางกจานพูนเพราะว่าอันเพิ่นเจ็บท้องนะเพิ่นไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่เพิ่นโทรมาบ่มีข้าวกินคือไปช่งข้าวเฮ้อนะข้าวนึ่งข้าวชุกนะ มาหน้าก็น่าจะมีเท่าแม่ตาน้อยกับอันบ่ค่ำนี่แหละนี่แม่ตาน้อยที่ได้ใส่กบก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่กบต้มป่นก่อน คือพาตาน้อยบ่ได้มาพี่น้องอยู่หืน นี่เพิ่นมาสิโอ้ยเพิ่นมักแล้วอันหอยนี่ แม่ตาน้อยคือจะกินอยู่ได้อัน แกงหอยนะไม่ได้ไปหาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะไปหาเบิ่งเบิ่ง เพราะว่าน้ำมันหลายอยู่ ฝนตกหากะยา เอาออกไปน้ำแล้วอันนี้ ตับก็ออกไปน้ำ หอยกะทิแยงพี่น้องเอ้ย มีแต่หอยยามแยงกัน เชื่อน้ำต้มก่อนใส่แล้วล่ะ เชื่อน้ำแล้วจะได้เชื่อเกลือเป็นหนูพี่น้อง เชื่อเกลือเป็นหนูแล้วค้างหม้อก่อน โอ้จิเคอร์ก็บ่มีพี่น้อง ไปเชื่อพักอีตู้อ่ะ ไอตู้ก็ห้าวแล้วดอกเพราะว่าเขาปิดมาตั้งแต่หึงนะ เออจังชื่อ มาเบิ่งหม้ออันต้มกบแม่ตาน้อยเริ่มพดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้อันปีนอันคางทางนี้ลงก่อน น้ำมีโทมเนาะ โอ้ แต่ว่าลืมจะปื้ยแล้วได้ อ้าว ปีนกับปีนไม่ได้บัดนี้ เริ่มเปื่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรออีกจักหน่อย จะได้ปรุงลงมา หาป่นกินข้าวเยอะบ่ครับพี่น้อยมาคิดพี่น้อย มาคิด จี้จะป่นกบนะ คิดบ่คำไม่ได้จี้แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ตำแจ่วแล้วนี่ ตำแจ่วแล้วก็สิได้ปรุงหม้อ ต้มกบคอยกับชุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือพ่อคำเป็นปรุงนี่คือพ่อคำเอ็ดกินเลยนะคำเป็นป่นเลย ปรุงลงมาสิได้ป่นเลยนะ อืมตัวบักใหญ่เนาะ ยังพ่อยังมาอยู่ปิดนี่ใหญ่เลยเป็นแม่ แล้วพี่น้องไอ้ป่นกบกันเดี๋ยวสิได้ตักหากินข้าวก่อน เพราะมันบัดเดียวแล้วเป็นแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวรีบนี่พี่น้องเนี่ยอยู่ในกินแม่ตาน้อยมื้อนี้นะนี่ป่นกบกับอันหอยโกงพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าแม่ตาน้อยเด้อ เนี่ยกินข้าวกับมาแหงพี่น้องเอ้ยกับดอกมะลินมาอีผู้มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านะแม่ตาน้อย กินสองคนก็บ่ค่ำฮะ อืม ยำหัวหิน อืม โอ้ ยำหัวหินพี่น้องอ่ะอืมเอาได้แฮมนี่นะ เอ็ดไปนี่นะกิบดำ
รถดาว
กุจิโร่ ผ่านเด็กกุจิโร่ได้พี่น้องเอ้ย นี่
ลูกหมู
สบายดีสบายดีครับยังตาน้อย
สวัสดีครับ
พาเด้
สวัสดีครับ
ชาวกิบดำเด้ นี่ชาวกิบดำการถือจิโร่ถือกระป๋องจิโร่ <laughs> เดี๋ยวคุณจิโร่นะเป็นปีแล้วบอง
คุยชิโร่หลายเลยนะ
เออคุณจิโร่ลายอีหลี
คลิปมันขึ้นแล้วนั่น
คลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ได้คลิปหน้าโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยด้วยเขาเป็นกำลังใจการเทศคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ขอกล่าวคำว่าสบายดี